กราบท่านผู้ชมกันแล้วไม่โก Kori FushiNo วันนี้ผมจะมาสอนเอาชุด Halloween สุดเท่ทั้ง ห้า ชุดนะครับในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Expedition Antarctica กันนะครับว่าวิธีรับชุดเนี่ยรับยังไงรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ หนึ่งเลยนะครับคุณจะต้องไปเล่นมินิเกมบ้านผีสิงซึ่งมินิเกมบ้านผีสิงจะอยู่ตามจุดแคมป์ละหนึ่งหลังนะครับซึ่งแต่ละหลังจะได้ชุดไม่ซ้ำกันอย่างเช่นบ้านผีสิงในแคมป์ที่หนึ่งจะได้เสื้อลาย Halloween บ้านผีสิงในแคมป์ที่สองจะได้กางเกงลาย Halloween อะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาบอกเลยว่าห้ามใช้เฮลิคอปเตอร์ในการไปแคมป์บ้านผีสิงนะครับเพราะระบบมันไม่ให้เข้านะครับมันขี้โกงเราต้องเดินไปอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในบ้านผีสิงเนี่ยมีมินิเกมอะไรบ้างในบ้านผีสิงครับจะมีด่านต่างๆให้เราผ่านด่านเพื่อรับรางวัลเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าด่านแรกของบ้านผีสิงแคมป์หนึ่งเนี่ยจะมีด่านอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับด่านแรกของบ้านผีสิงแคมป์ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือด่านโต๊ะจีนผีสิงในด่านนี้แค่เดินกระโดดผ่านไปและเข้าประตูผ่านด่านเท่านี้ก็ผ่านแล้วนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์หนึ่งนะครับนั่นก็คือด่านใยแมงมุมด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินบนเส้นใยแมงมุมเพื่อเข้าประตูผ่านด่านด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์หนึ่งนะครับนั่นก็คือด่านหม้อเขียวบรรลัยการในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินบนขอบหม้อเพื่อหาทางเข้าประตูเพื่อผ่านด่านต่อไปให้ได้แต่อย่าเดินลงน้ำเขียวนะครับเพราะเสียเลือดด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์หนึ่งนะครับนั่นก็คือด่านผีเพนกวินในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินผ่านช่องไม้โดยมีเพนกวินเป็นอุปสรรคเมื่อผู้เล่นผ่านด่านนี้แล้วผู้เล่นจะได้เสื้อลาย Halloween สุดเท่นะครับเป็นไงล่ะจับไหมต่อมาบ้านผีสิงแคมป์สองนะครับมีด่านอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับด่านแรกของบ้านผีสิงแคมป์สองนะครับนั่นก็คือด่านน้ำกรดสยองขวัญในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินหาทางออกโดยห้ามเหยียบน้ำกรดสีเขียวนะครับหากเท้าของคุณถูกน้ำกรดสีเขียวแล้วจะเสียเลือดนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์สองนะครับนั่นก็คือด่านลงศพเพนกวินในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องปีนบันไดข้ามศพเพนกวินนะครับเพื่อหาทางออกนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์สองนะครับนั่นก็คือด่านเลเซอร์สยองในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องกระโดดข้ามเส้นเลเซอร์นะครับถ้าโดนเส้นเลเซอร์เนี่ยคือเสียเลือดเลยนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์สองนะครับนั่นก็คือด่านบันไดลอยฟ้าในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องกระโดดเข้าหาบันไดเพื่อเข้าประตูผ่านด่านแต่ในระหว่างเหยียบบันไดนั้นบันไดตัวใหม่จะวาร์ปเข้ามาหาเราเราต้องรีบกระโดดไปเพราะบันไดตัวเดิมที่เราเหยียบไว้จะหายไปเมื่อเราผ่านด่านแล้วผู้เล่นจะได้กางเกงลาย Halloween สุดเท่นะครับต่อมามาดูบ้านผีสิงแคมป์ที่สามนะครับมีด่านอะไรกันบ้างด่านแรกของบ้านผีสิงแคมป์สามนะครับนั่นก็คือด่านเทียนพรรษาในด่านนี้แค่กระโดดข้ามเพื่อเข้าประตูผ่านด่านด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่สามนะครับนั่นก็คือด่านแผ่นเขียวลอยฟ้าในด่านนี้แค่กระโดดเหยียบแผ่นสีเขียวเพื่อเข้าประตูผ่านด่านในด่านนี้จะมีสมุดลอยเข้ามาเป็นอุปสรรคนะครับเพื่อให้เราตกนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่สามนะครับนั่นก็คือด่านใยแมงมุมในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินบนเส้นใยแมงมุมเพื่อเข้าประตูผ่านด่านด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่สามนะครับนั่นก็คือด่านบันไดมหัศจรรย์ในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินบนบันไดเพื่อเข้าประตูผ่านด่านแต่จะมีเพนกวินลอยเข้ามาหาเป็นอุปสรรคเพื่อผลักให้เราตกนะครับเมื่อผ่านด่านแล้วผู้เล่นจะได้รองเท้าปีนเขาล ลาย Halloween สุดเท่นะครับต่อมามาดูบ้านผีสิงแคมป์ที่สี่นะครับมีด่านอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับด่านแรกของบ้านผีสิงแคมป์สี่นะครับนั่นก็คือด่านหม้อเขียวบรรลัยกันในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินบนขอบหม้อเพื่อหาทางประตูเข้าผ่านด่านต่อไปให้ได้แต่อย่าเดินลงน้ำเขียวนะครับเพราะมันเสียเลือดด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่สี่นะครับนั่นก็คือด่านบันไดลอยฟ้าในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องกระโดดเข้าหาบันไดเพื่อเข้าประตูผ่านด่านแต่ระหว่างเหยียบบันไดนั้นบันไดตัวใหม่จะว้าเข้ามาหาเราเราต้องรีบกระโดดไปเพราะบันไดตัวเดิมที่เราเหยียบจะหายไปนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่สี่นะครับนั่นก็คือด่านเขาวงกตในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องผ่านทางเขาวงกตเพื่อหาทางออกให้ได้นะครับเมื่อผ่านด่านแล้วผู้เล่นจะได้แว่นตากันฝุ่นลาย Halloween สุดเท่นะครับแม่เรียกสมุดเท่เลยแว่นตากันฝุ่นต่อมาบ้านผีสิงในจุดที่ห้านะครับที่อยู่ในเส้นชัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีด่านอะไรบ้างด่านแรกของบ้านผีสิงแคมป์ที่ห้านะครับนั่นก็คือด่านลงศพเพนกวินในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องปีนบันไดข้ามศพเพนกวินเพื่อหาทางประตูผ่านด่านนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่ห้านะครับนั่นก็คือน้ำกรดสยองขวัญในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินหาทางออกโดยห้ามเหยียบน้ำกรดสีเขียวนะครับหากเท้าของคุณถูกน้ำกรดสีเขียวจะเสียเลือดนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่ห้านะครับนั่นก็คือบันไดมหัศจรรย์ในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องเดินบนบันไดเพื่อเข้าประตูผ่านด่านแต่จะมีเพนกวินลอยฟ้าเข้ามาเป็นอุปสรรคผลักให้เราตกนะครับด่านต่อมาในบ้านผีสิงแคมป์ที่ห้านะครับนั่นก็คือด่านประตูควายในด่านนี้ผู้เล่นจะต้องออกประตูทางออกที่มันสุ่มเปิดนะครับเมื่อผ่านด่านแล้วผู้เล่นจะได้ชุดเซตสีแดงสุดจ้าบนะครับเป็นไงล่ะจ้าบไหมล่ะชุดนี้คุณไม่ต้องซื้อแพ้คุณก็สามารถสวมใส่ได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของการสอนเอาชุด Halloween สุดเท่นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคจะมีกันดีๆเจอกันที่หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้ว subscribe ด้วยเนอะ